อืม โอ้วันนี้ได้ของขาวแน่เลยอุ้ย เอ้ย เออ เอ้ย มาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROX Next Generation นะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาอาวุธ 80 นะครับ เพื่อที่จะหาของ 80 ไปใช้ในแพทหน้านะครับผม เนื่องจากว่าผมได้คำนวณแล้วว่าการที่เราจะคราฟขึ้นเองเนี่ย มันแพงมาก ผมเลยว่าสุ่มน่าจะคุ้มกว่านะครับ วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ คลิกแรกไป คลิกแรกก็ไม่ต้องคิดอะไร ถ้าได้ตั้งแต่แรกคลิปสั้นมากเลยนะ คลิปสั้นของขาวเหรอ สองมือก็ยังดีครับ เป็นแนวที่ชอบเลยแนวสอง เมื่อคืนผมก็มาแอบสุ่มไป3รอบนะ โอ้โห ผมได้ของขาวทั้ง3รอบเลย แต่วันนี้จะได้ของฟ้าแล้ว ฟ้า ปุ๊บ กดข้ามรัวๆ โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ ไป เรายังกำไรอยู่ครับ สุ่มต่อ สุ่มต่อ 2ครั้งแล้ว เนี่ยชแนล2นี่มันของดี ตีบวกก็ติด ไปแล้ว ไป ก็ เกลือจัด ให้ผมย้ายแนวดีกว่า ไป สุ่มต่อ ไป กระตั้มโอ้โห ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว รองเท้ามา2คู่เลย ก็ยังดีได้มา390มา ต่อกันครับ ยังสุ่มได้อีกทีนึง ไปแล้ว ปึ๊บ กดข้าม เฮ้ย กดข้ามไม่ติด โอ้โห เป็นเศร้าเลย เสื้อ เดี๋ยวค่อยย่อยดีกว่า ซื้อเพิ่ม เมื่อกี้มีเท่าไหร่วะ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน มา อีก2คลิกแบบไม่ต้องคิดอะไร ผมจะไม่กดข้ามแล้วกันรอบนี้ กดที่สีขาวไม่ได้เดี๋ยวอาวุธสีขาวออกมา ต้องกดที่สีแดง โอ้โหมาผิดอาชีพ มาแต่ว่ายังมาดีเราจะไม่กดข้ามเหมือนเดิมสูตรเดิม แล้วเราจะกดตรงสีแดง สีแดงเหมือนเดิมหมุนสักรอบไปสีแดง โอ้โหแต่นี่สีขาวอันนี้ของขาว ไปย่อย แต่ได้ธนูมาบ่อยจังผมได้ธนูดีไหมฮะได้ขนาดนี้ แต่ได้ธนูได้ของฟ้าสองมือก็ยังดีฮะ มันย่อยแล้วมันคุ้ม สุ่มกันต่อ ไป ทำไมผมอยากเป็นแนว ผมชอบเลข2นะแนว2น่าจะดีที่สุด ไปเหมือนเดิมครับสูตรเดิม ไม่กดข้ามกดตรงสีแดง หมุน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 แล้วก็สีแดง <coughs> เป็นช็อตโบแต่ก็ยังดี ของฟ้าสองมือก็ยังคุ้มครับ ต่อไปเหมือนเดิมสูตรเดิม เลื่อนลงไม่กดข้าม สุ่มสุ่มสุ่มหมุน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  แล้วก็กดตรงสีแดง โอ้โหเกิดแล้ว สุ่มได้อีก2ครั้ง ย้ายแนวย้ายแนว ผมว่าจะต้องย้ายแนวทุกครั้งที่หมุนนะพอไม่ย้ายแนวแล้วมันได้ของเขา ไป อันนี้ผมจะไม่หมุนรอบ ลูกแล้วผมจะมาแล้วกด สีแดงเลย เฮ้ย มาแล้ว ตายแล้ว สุดยอด คุ้มแล้ว ขิงก่อน สุ่มไปทั้งหมดโอ้10 ครั้ง ยังเหลืออยู่เลย มันยังเหลืออีก1รอบอ่ะ ผมก็จะสุ่มอีกรอบแล้วกันเผื่อได้ของทองด้วย ไป นี่ถ้าผมทำเองนะผมต้องใช้เงินประมาณ3 ล้านเพชรชมพูนะเพื่อที่จะเอาอาวุธจาก60ขึ้นไป80ไปวันนี้ได้ของขาวแน่เลยอุ้ยเอาเกิน เฮ้ยวันนี้ดวงมาเกิน เฮ้ยดวงดีงี้ต้องตีบวกเปล่า เดี๋ยวปัดสุ่มของ90มาเลย ไม่เอานี่แหละ อีกรอบนึง โหสุ่มนี่สุ่มแล้วได้กำไรเรื่อยๆเอ้ยผมควรจะเปลี่ยนแนว ไป กดสีแดงนะฮะต้องกดสีแดง เอาไปใช้กันได้ กดสีแดง เอ้ยก็เกินไปกดไงก็กำไร ผมแล้วเสียวกดย่อยผิดอันจริงเลย มา ได้อีก2คลิกเหรอเอ๊ะจะไป2คลิกหรือจะไป90ดีวะ ผมควรที่จะ80เนาะ โหแต่มันไม่ได้ประดับเลยนะไม่น่าเชื่อเลย ผมอยากได้ประดับสเต็งด้วยอะ ไป เดี๋ยวหมุนอีกเหลืออีกคลิกหนึ่ง จะเปลี่ยนแนวนะ แต่ว่ากดสีแดง โอเคต้องเปลี่ยนแนวเนาะ แนว3ผิดตู้ ไปเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลากดสีแดงแล้วก็ไปเลย โอ้โห คือผมกดยังไงก็ได้กำไรอ่ะ คือผมจะหยุดสุ่มแล้วนะแต่มันไม่ได้หยุดสักทีเนี่ย คือผมสุ่มขนาดเนี้ยของทองในตู้มันต้องเข้าผมแล้วแหละ 7,000 แต้ม เหลือแต้มนั้น2.7 ล้านแล้ว แต่คนในตี้ผมก็ได้ไปนะ500ครั้งเดียว ครั้งก่อนผมสุ่มไปตั้ง3 ครั้ง 1,500เฮ้ยผมลืมเปลี่ยนแนววะเนี่ยไม่ทันแล้วผมลืมเปลี่ยนแนวแต่อันนี้ก็ยังได้ ไม่ได้เพราะเปลี่ยนแนวแล้ว แต่พอผมได้แล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วแต่จริงๆอยากได้ประดับสเต็งสักข้างอะทำเองก็เจ็บอยู่นะประดับสเต็งเนี่ย ไป อึ๊บโอ้โหแต่นี่น่าจะของขาวนะดูจากทรงแล้ว เฮ้ยทำไมรู้สึกจะได้คลิกเลยวะ ไปดูตี นี่คือถ้าผมไม่ได้ชุดผมก็ได้2มือนะของมือเดียวผมไม่ได้เลยนะ อีกนิดเดียวเองนะ ไปอีกคลิกมา เท่าไหร่58นี่โหผมว่าตอนแรกผมจะเก็บไว้คลิก ที่เดียว10 ชิ้น แต่ผมอดใจไม่ไหวนะโหโชคดีที่อดใจไม่ไหว กำไรเลย ไป สุดท้ายของคลิปนี้นะครับบอกลากันไปถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เกลือปิดท้าย